โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมการวันนี้ที่ผมภูมิจะเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมไอตัวอ่าฮาโลวีนเนี่ยยังไม่ออกเหลืออีกประมาณ สอง วันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกิจกรรมใหม่อีกทีนึงแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอผมมานั่งดูในเซิร์ฟเวอร์นะครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรอัปเดตหรือเปล่า เพราะว่าบางกิจกรรมเนี่ยมันก็ออกไปใช่ไหมบางกิจกรรมมันก็เข้ามาบ้างใช่ไหมครับ หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมี สอง กิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเนาะมันจะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับไปที่ตัวของอ่าบัตรสิทธิสุดล้ำค่าใช่ไหมอ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่โอเค ไปที่กิจกรรมจำกัดเวลาตรงนี้นะครับอ่าโอเคอ่าหลักๆเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมนี้ครับอ่าสมบัติเกียรติยศอ่าการที่เราจะ up level ได้นะครับหลักๆ คือเราต้องไปทำ quest รายวันอ่าทุกครั้งที่เราทำ quest รายวันเนี่ยนะครับเราจะได้คะแนนสะสมมา ซึ่งคะแนนตัวเนี้ยมันจะนับว่าเป็นในส่วนตัวของไอคะแนนของอบัตรเกียรติยศตรงนี้นะครับ ซึ่งไอตัวบัตรเกียรติยศเนี่ยสังเกตครับมันจะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทอ่าแล้วก็ของเนี่ยผมมองว่าเอาตรงๆนะ ไม่ได้ดีอะไรเลยครับ ของไม่ได้ดีอะไรเลย แต่มันจะมีดีอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นที่เรียกได้ว่าโคตรดีครับ คือ skin ใหม่ครับ skin นี้เนี่ยเป็น skin ระดับเดียวกันกับของตัวเซิร์ฟไต้หวันเลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ราคาเนี่ยนะครับเมื่อเราซื้อ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ยเราได้ทันทีเลเวลศูนย์เนี่ยเราได้เลยนะแล้วก็พลังเนี่ยนะครับจะบวกพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์บวกพลังชีวิต สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถ stack ได้ครับ สมมุติผมมี skin นี้ใช่ไหมอ่ามี skin นี้นะครับผมเลือกใส่ skin นี้เนี่ยผมก็ได้เอฟเฟกต์ของ skin นี้เหมือนกัน แล้วผมก็ค่อยไปไล่ปลดล็อก skin นี้ skin นี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว skin เนี่ยมันไม่ได้มีผลเอฟเฟกต์อะไรมากมาย ยกเว้น status ตัวละครเนี่ยยิ่งเรามี skin เยอะนะครับเรายิ่งได้รับในส่วนของ status เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่คิดว่าอยากเล่นเกมนี้แล้วเป็นเทพๆจริงๆเนี่ยก็ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีร้านรับเติมถูกอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามีร้านอะไรบ้างนะ ผมเห็นแวบๆเหมือนกัน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยอาจจะเหลือประมาณ หกร้อย หรือไม่ก็ ห้าร้อย บาทนะ ก็หลักๆจะมีกิจกรรมนี้กิจกรรมหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เนาะก็คือบรรลุเป้าหมายประจำเดือน ซึ่งกิจกรรมเนี้ย มันมีอยู่แล้ว แล้วมันเพิ่งหมดไปใช่ไหมแล้วมันก็เข้ามาใหม่ครับ สังเกตว่าคูปองเนี่ยใช้คูปองสะสม ห้าพัน คูปองของผมเพิ่งทำได้ใช่ไหมแล้วก็เก็บสะสมอาหาร ห้า ครั้ง หลักๆแล้วเนี่ยไอตัวกิจกรรมเนี่ยมันจะมีเป็นรายเดือนเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งของผมเนี่ยใช้คูปองสะสม สองแสน ครั้งเนี่ยไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เต็มแล้ว แล้วคราวเนี้ยพอมัน reset มาใหม่ครับ มันก็จะ reset ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นใช้คูปองสะสมเก็บอาหาร ห้า ครั้ง รับสมัครสัตว์เลี้ยง หนึ่งร้อย ครั้งสะสมแต้มหีบ สองพัน แต้มใช่ไหมจับของรางวัลระดับสูง หก ครั้งนะครับ สะสมเร็วปานสายฟ้า หนึ่งร้อย ครั้งเนาะแล้วก็จับของเล่นธรรมดา ห้าสิบ ครั้งแล้วก็ลง arena ลง arena เนี่ยสูงสุดถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะประมาณ สามร้อยยี่สิบ แต้มหรือเปล่าประมาณนี้ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะได้ของค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเอาจริงคือแนะนำว่าให้ทำเก็บไว้เรื่อยๆเลยละกันถ้าใครอยากเล่นของเร็วก็แนะนำว่าให้ลง พี วี พี รวดเดียวประมาณ สามร้อย ครั้งประมาณนี้มันก็จะได้ของรางวัลเนี่ยเต็มเลยแล้วก็ยิ่งเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับนะของรางวัลมันก็จะยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ของในเนี่ยก็ค่อนข้างดีพอสมควรเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมเก็บสะสมมาประมาณนี้แล้วนะครับประมาณห้าชิ้นอ่าประมาณห้าชิ้นก็ถ้าผมกดใช้เนี่ยมันก็โอกาสได้ของเนี่ยก็ส่วนตัวเนี่ยอยากได้ตัวนี้นะครับ อยากได้ตัวนี้นะอ่าอยากได้เรื่องเศษห้าสิบเศษอะไรประมาณนี้นะบางทีมันก็ไปตกของเกลืออะไรประมาณนั้นน่ะแต่ส่วนตัวก็คิดว่าไอตัวเศษห้าสิบเศษเนี่ยค่อนข้างโอเคมากๆผมกดไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยสิบ ยี่สิบกล่องเนี่ยโหได้เยอะมากนะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยจะมีประมาณสองกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่เป็นซื้อ skin นั่นแหละนะครับนะกิจกรรมซื้อ skin แล้วก็กิจกรรมที่ rerun กลับมาให้เราทำใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมพวกเนี้ยยิ่งทำเราก็ยิ่งสามารถ stack ของได้เรื่อยๆแล้วก็ค่อยเปิดทีเดียวก็ได้นะครับตอนที่เราแบบว่าอยากเปิดเนาะก็หลักๆเนี่ยจะมีประมาณเท่านี้แล้วก็กิจกรรมเนี่ยไอตัวฮาโลวีนเนี่ยจะออกในอีกสองวันใช่ไหมแล้วก็ไอตัวกิจกรรมเร็วปานสายฟ้าแลบเนี่ยก็จะออกในอีกสองวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าออกไปแล้วกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาน่าจะดีกว่านี้แน่นอนส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นการเปิดกาชาสี่ร้อยครั้งซึ่งปัจจุบันนะของผมเนี่ยมีกาชาเนี่ยประมาณแปดร้อยครับคือเรียกได้ว่าเยอะจนแบบว่าเมื่อไหร่กิจกรรมเปิดกาชาจะเข้ามาเพราะว่ายังไงเนี่ยผมได้สองรอบแน่นอนแล้วผมคิดว่าผมน่าจะได้อีกเพราะว่าคอลเลกชันของผมเนี่ยเห็นไหมจะได้แล้วนะครับนี่จะได้มาแล้วแล้วก็เปิดไปแปดร้อยครั้งน่าจะได้ตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะได้ประมาณสามรอบก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ครั้งแล้วก็ยังไม่นับว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้ซึ่งมีโอกาสได้ใบกาชาแล้วก็ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมตัวนี้ด้วย นะครับยังไม่ได้เล่นเลยเก็บสะสมทีเดียวแล้วค่อยเปิดทีเดียวส่วนตัวของผมอะเล่นเป็นแบบประมาณสายฟรีแบบนี้เราเก็บไว้เปิดทีเดียวดีกว่านะครับจะได้แบบว่าลุ้นๆหน่อยเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเหลืออีกประมาณอ่าสองวันแหละนะครับวันนี้แล้วก็วันหน้าเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถ reset ในส่วนของกิจกรรมแล้วแล้วก็กิจกรรมใหม่จะเข้ามาในวันพฤหัสเวลาห้าทุ่มนั่นเองนะครับก็รอไปพรุ่งนี้เวลาห้าทุ่มนั่นแหละนะครับก็จะได้เล่นกิจกรรมใหม่แล้วนั่นเองเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ